โอ้ยุงตายตายยุงตัวบักใหญ่เอาโลดหั่นโอ้ยยุงตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องอืมยุงโอ้บินมาตัวใหญ่อะตายไปทางไหนอีกแล้วเนาะมันบินไวหลายก็เบิ่งบ่เห็นพี่น้องเอ้ยตาบ่เห็นหุ่งมาแบบแบบยุงมันดำโพดยุงยุงหลายหลายยุงเยอะยุงเยอะอันโทรศัพท์บางเทื่อก็เบิดอันเน็ตเบิดพี่น้องเอ้ยเน็ตเบิดแล้วสั่วสิหาเงินได้มาเติมเน็ตแต่ละเดือนแต่ละนั่นยากยากเงินบ่มีมีอยู่ก็ส่งให้ทางบ้านเบิดเจ้าของจนบ่มีใช้ส่งไปทางบ้านเบิดได้มาบัดใดก็ส่งไปรับจ้างเขาได้มาบัดใดก็ส่งไปบัดนั้นเขาให้พิเศษมาก็ส่งไปทางบ้านเบิดสามร้อยสี่ร้อยก็ส่งไปทางบ้านเบิดจนบ่มีเงินเติมเน็ตแล้วล่ะเขาใช้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเบิดสวัสดีค่ะเจ้าคุณขอบคุณหลายๆเด้อเจ้าคุณขอบคุณหลายๆเด้ออันสองเคียงอันค่าเน็ตตั้งสองพันกว่าสองเคียงค่าเน็ตแพงขนาดเลยพี่น้องเอ้ยค่าเน็ตค่าหนาวแพงคัก YouTube ก็บ่ได้ซุเดือนเดะเพราะว่าเราเฮ็ดคลิปบ่ดังคลิปบ่ปังคลิปบ่โป่งเอาตามกระเยิม <laughs> เอาตามกระเยิมบ่แม่นหยังนี่เอาตามกระเยิมได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นลางมื้อก็ได้ลงคลิปลางมื้อก็บ่ได้ลงคลิปแต่ว่าอาศัยไลฟ์สดเอาไลฟ์สดพอได้อั่นมาเว้ามาจากับพี่น้องพอได้บ่ได้ขาดอันนั้นบ่ได้ขาดงานส่งพี่ยูคันได้ออกไปข้างนอกไคอยู่คันออกไปข้างนอกจั่งซี้ก็อั่นเฮ็ดคลิปหลายอยู่ก็ยังอั่นนั่นอีกแบตเตอรี่ก็บ่ค่อยดีนำแบตเตอรี่เสื่อมแบตเตอรี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ้าวมันเก็บแบตบ่ค่อยอยู่บ่ยังบ่นั่นชาร์จโทรศัพท์เป็นอะไรอ่ะเสือฮะเป็นไรลูกฮะงองแงงงองแงงอยู่เป็นอะไรอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้างเขาเลี้ยงหลานกันส่งให้กินเบิดส่วนซุแนวล่ะพี่น้องห่าลางเดือนก็แทบสิบ่มีใช้จ้างเขาเลี้ยงหลานหลานบ่แม่นนั่นนั่นดอกหลานเกิดจากลูกของน้องสาวบ่แม่นหลานดอกแม่นเหลนพี่น้องเหลนจ้างเขาเลี้ยงเหลนลูกของน้องสาวเขาค่อยเอิ้นว่าหลานลูกลูกเกิดจากลูกลูกของน้องสาวอีกทีหนึ่ง <coughs> เขาเอิ้นเหลนเหลนเนาะเพราะว่าคันเนาะคันคันน้องเราแท้ๆนั่นออกลูกมาเขาก็เอิ้นจั่งค่อยเอิ้นว่าหลานบัดนี้หลานออกลูกมาเขาจั่งค่อยเอิ้นว่าเหลนเขาเอิ้นเหลนเนาะพี่น้องเนาะเขาเอิ้นเหลนเออได้เลี้ยงเหลนตอนนี้ได้เลี้ยงเหลน <laughs> บ่ได้เลี้ยงหลานได้เลี้ยงเหลน